ดูคันดูคันดูคัน เอ้ยเหี้ยปลาดุกโอ้โหดูมันดึงดูมันดึง อยู่ป่ะ น่าจะอยู่ อืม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  อ่าก็สวัสดีคนที่ติดตามอยู่แล้วก็เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่ประตูน้ำพระเอกาทศรสนะครับผม มา อี พี ที่สามนะครับประตูนี้นะฮะประตูระบายน้ำพระเอกาทศรสนะฮะ นี่ อ๋อ วันนี้ก็พามา ล่าปลากระทิงอีกแล้วนะครับผม แต่จะเปลี่ยนฝั่งนะฮะ นะครับเป็นฝั่งนู้นนะฮะ จะลองไปตกฝั่งนู้นดูทุกทีจะตกอยู่ฝั่งนี้นะเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปตกฝั่งนู้นนะครับผม ก็ ใช้เบ็ดคันเล็ก ใช้เบ็ดคันเล็กนะครับผม ฝั่งนู้นแดดร้อนวันนี้ลองย้ายมาที่ร่มบ้าง จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามชมกัน ผมว่ายังไงก็ต้องมีตัว น้ำน้ำนี่ขุ่นเลยน้ำแดงเลยนะปรากฏปรากฏก็น่าจะมีตัวนะ โอเคก็เดี๋ยวไปคอยติดตามรับชมกันเลยครับ ตรงไหนดี เนี่ย มุมนี้ก็น่าจะมีตัวเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวหาหย่อนแถวๆเนี้ยโอ้ยหินหินสวยนะฝั่งเนี้ย หินสวยอยู่เนี่ยใช้ไส้เดือน ก็จะเกี่ยวเป็นไส้เดือนนะ เนี่ยเบ็ดคันเล็ก นี่นะทุกคน หย่อนตามซอกนะ ตามซอกหินตามรูเนี่ย เหมือนมีตัวเหมือนมีตัว นี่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  ดูดูปลายคันดูปลายคัน ดูปลายคันดูปลายคัน ดูปลายคันด้วยดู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  อือหือไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวมีตัว มันอยู่เนี้ยแหละ ปล่อยให้มันดึงไปก่อนเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลงไป โยนแป๊บเดียวมันลากเลยนะ นี่ไปแล้วไปแล้วดูดูดูมันดึงดูมันดึงดูมันดึงไปคันนี่นี่ ดูไปคันดูไปคัน อืม อืมนะเอาปล่อยไปหย่อนตามไปนะ หย่อนตามไปก่อน เออ นี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวทุกคน โอ้โห กว่าจะกินได้ตัวมันเล็กนะปากมันเล็กอ่ะ เดี๋ยว เอาใส่กระชังไว้ก่อน ดึงอยู่นะหย่อนสายตามไปก่อน หย่อนสายตามไป ไม่ให้มันระแวงดูมันดึงดูปลายคัน ดูปลายคันนะทุกคนดูดูดู เห็นปลายคันปะ อือหือ นี่ไง มาอีกแล้วหนึ่งตัว เห็นปะตกไม่ยาก ตกไม่ยากนะฮะ เนี่ย วันนี้กินหมิ่นมากเลยอะเดี๋ยว กินหน่อยเดียวติดปากหน่อยเดียวเองอุ้ยนั่นไงหลุดแล้วเห็นไหม หลุดแล้วหลุดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวใส่กระชังไว้ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเล็กมากก็ปล่อย อืมไปแล้วดึงไปแล้ว หย่อนหย่อนสายตามไปหน่อย นี่ดูปลายคัน หย่อนสายตามไปหน่อยนะฮะให้มันกินไป เนี่ย ยังกินอยู่นะฮะ ไปแล้วลากไปแล้วดูปลายคัน ดูปลายคันดูปลายคัน เฮ้ย ดูดูดูปลายคันดูดูดู ปึ๊กอือหือ อยู่ไหม โอ้หลุด ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ หย่อนสายตามไปเยอะๆนะฮะ มันกินจะได้ไม่ระแวง มันจะดึงลงไปอีกแล้วนะ ตึงๆเนี่ยนี่ดูปลายคันดูปลายคันดูมันดึงดูมันดึง ดูมันดึงดูมันดึงดูมันดึง อยู่เปล่า น่าจะอยู่ป่ะ เฮ้ย ไม่อยู่อีกอะ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน กินกินน่าจะไม่แรงพอ ใช้คันเล็กๆตกก็สนุกดีนะฮะ ปลายอ่อนๆเนี่ย เวลามันกินไม่ระแวงดีนะ นี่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 ดูดูปลายคันดูปลายคันอ่ะตามตามไปก่อน อ่ะอ่ะดูมันกินดูมันกิน เนี่ย ดูปลายคันนะฮะ อืมนี่ไงเราเจอ อืมนี่ไงเราเจอจนได้โดนจนได้ แฮ่ สองรอบสามรอบแล้วนะฮะไม่อยู่ นี่นี่ดูปลายคันดูปลายคัน ดูปลายคันดูดูดูหย่อนตามยำตามตามไป เอ้ยปล่อย อืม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 อยู่โอ้โหปลาดุกไอ้ห่า ปลาดุกเฉยเลยนะฮะ โอ้ย นึกว่าปลากระทิงปลาดุกนะฮะ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับผมนี่นะฮะ ปลาดุก ตัวเหลืองเลยนะฮะ ทุกคนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีแต่ตัวเล็กๆนะ ก็ ย้ายกลับมาฝั่งเก่า ฝั่งเก่าที่เคยตกอ่ะ เนี่ย นู่นเดี๋ยวจะลองไปตกท้ายๆนู่น นี่นี่ดูมันดึงดูมันดึง นี่ อือหือ อือหือโอ้โหขยงขยงทุกคนขยง เดี๋ยว ดูไซส์ดิโหใช้ได้นะ ปลดปลาก่อนนะฮะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กินอะไรของมันวะเอาย้อนย้อน ย้อนย้อน ย้อนย้อน อุ้ยอุ้ยลากแล้ว สวนนี่อื้อหือขยงเอาหลุดไปเลยอ่ะโอ้ ติดไอ้นี่ดิ เนี่ย เอ้า ไม่หลุดอยู่ขยง โอ้โหอยู่เฉยอ๋อเนี่ยสายมันหย่อนไปไงนึกว่ามันหลุด ไปแล้ว สวน สวนโอ้โหเออขยง โอ้โห นี่ฮะขยงนะครับผมดูไซส์โอ้โหท้องป่องเลย ใช้ได้ใช้ได้นี่ฮะ คันอ่อนนะฮะ คันอ่อน โอ้ ฝั่งนี้เจอแต่ปลาขยง ปลาขยงเพียบเลยอะเปลี่ยนเปลี่ยน ย้ายที่ย้ายที่ ย้ายที่ นี่เดี๋ยวลองลงฝั่งนี้มั่ง เดี๋ยวจะตกข้างบูเสร็จนี่แหละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองลงฝั่งนู้นดูก่อนนะ โอ้ย เจอแต่ปลาขยงไอ้ฝั่งนู้นนะ นะเดี๋ยวลองดูฝั่งนี้กันมั่ง ดูคันดูคันดูคัน อุ้ย เอ้ยเฮียปลาดุกโอ้โห โอ้ ดูปลาดุกดิดูตัวดิ เหลืองอ่อยเลยอะ โอ้โหดู เหลืองอ่อยเลยตัวเบลอเลย นี่นะ โหมันดึงเมื่อกี้ ตายตายตายจะเอาปลากระทิงนะ เอาแล้วเอาแล้วตึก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 แล้วปลาเลยวะ ปลาเลยวะ นั่นนั่นนั่นตึกใหญ่แล้ว เฮ้ย ว่าอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่น นี่ ลงหิน ลงหิน ลงว่าโอ้ย หลุดว่า โอ้ กระทิงแน่เลยเดี๋ยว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  แกะก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวหย่อนใหม่นะ ขี้มันดึงอยู่อย่างนี้เนี่ยดึงไปเลยอ่ะ นี่นี่ตอดอยู่เนี่ยนี่นี่นี่เอาเยอะเอาเยอะ นี่นี่ ดูปลายคันดูปลายคัน กระทิงแน่ เนี่ยเนี่ยดูดูมันดึงดู ปัง อือหือ ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไหม ยังอยู่ยังอยู่ ขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยว รูไหนวะเนี่ย ถอดรองเท้าก่อน ลงไปในรูเนี่ย โอ้โห นี่ไง เจอตัวแล้วทุกคน แหม แอบกินแอบกิน โหไซส์ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนนะครับ นี่นี่นี่ ปลาแน่เลยเนี่ย ปลาไปแล้วเนี่ย ปลาแน่เลยมันดึงยึดยึดยึดไปเนี่ย
มาแล้วกุ้ง กุ้งเดินชายอะ กุ้งเดินไปชาย
ปลาโอ้โหไม่อยู่ ปลาเนี่ยปลา เฮ้ย ทุกคนอะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยโอ้โห นี่ดูนี่ โอ้โห โอ้ยทุกคนเมื่อกี้กล้องมันตัดนะนี่ ผิดคิวอีกแล้วโอ้โหดูดิ นี่ มาตกปลากระทิงนะดูดิ โอ้โห ตัวดีฮะ อ่าก็โอเคนะครับทุกคนฝนตกแล้วนะฮะดูนะ ฝนตกหนีฝนก่อนนะครับผม ฝนตกเฉยเลย ก็เมื่อกี้ก็มีผิดคิวไปตัวนะครับผมกุ้งไซส์ใหญ่นะฮะ ปลากระทิงกับปลาดุกก็ ยังกินดีอยู่นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ขอหนีฝนก่อน โหตกแรงเลยอะ่ะก็ที่ประตูระบายน้ำพระเอกาทศรสนะครับผม กุ้งมันก็จะอยู่แถวนู้นอะน้ำนิ่งๆอะเยอะเยอะเยอะเลยแหละ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ฝากคลิปนี้อีกเช่นเคยนะครับผม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็โอเคครับผมสวัสดีครับ